กิจกรรมการทดลอง เรื่อง การดูดซับน้ำของวัสดุ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียม 1. หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ ป.2 หน้าที่ 69 ถึงหน้าที่ 73 การบ้าน 1. ให้นักเรียนดูวิดีโอกิจกรรมการทดลอง เรื่อง การดูดซับน้ำของวัสดุ 2. ให้นักเรียนตอบคำถามในหน้าที่ 71 ถึงหน้าที่ 73 3. ให้นักเรียนถ่ายภาพในขณะที่นั่งดูวิดีโอ และการบ้านหน้าที่ 71 ถึงหน้า 73 พร้อมทั้งเขียนชื่อนามสกุลและชื่อเล่นกำกับ การทดลองเรื่อง การดูดซับน้ำของวัสดุ ความสำคัญในการทำกิจกรรมคืออะไร การดูดซับน้ำของวัสดุ ตัวแปรต้น วัสดุที่ใช้ในการดูดซับน้ำ ตัวแปรตาม วัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดีกว่ากัน ตัวแปรควบคุม ขนาดของวัสดุและปริมาณน้ำเท่ากัน วัสดุอุปกรณ์ 1. ไม้ไอศกรีม ขนาด 1 เซนติเมตรคูณ 5 เซนติเมตร 1 ชิ้น 2. พลาสติกใส ขนาด 1 เซนติเมตรคูณ 5 เซนติเมตร 1 ชิ้น 3. กระดาษชำระ ขนาด 1 เซนติเมตรคูณ 5 เซนติเมตร 1 ชิ้น 4. กระดาษหนังสือพิมพ์ ขนาด 1 เซนติเมตรคูณ 5 เซนติเมตร 1 ชิ้น 5. เศษผ้า ขนาด 1 เซนติเมตรคูณ 5 เซนติเมตร 1 ชิ้น 6. จานพลาสติก 1 ใบ 7. น้ำผสมสีอาหารสีแดง 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีการทดลอง 1. เตรียมน้ำสีผสมอาหารใส่ในจานพลาสติก 2. นำไม้ไอศครีม พลาสติกใส กระดาษชำระ กระดาษหนังสือพิมพ์ และเศษผ้า ชนิดละ 1 ชิ้น วางบริเวณขอบจาน โดยให้ปลายด้านหนึ่งสัมผัสกับน้ำสีผสมอาหาร 3. ให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไป 3 นาที บันทึกผลลงในตารางหน้าที่ 72 พร้อมกันแล้วมาชมการทดลองกันเลย น้ำผสมสีอาหาร กระดาษชำระ เศษผ้า แผ่นพลาสติก กระดาษหนังสือพิมพ์ ไม้ไอศครีม เราสังเกตนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงในวัสดุทั้ง 5 ชนิดหรือเปล่านะครับ
นี่นะ
หลังจากนั้นครับเราก็ทำการทิ้งไว้ในระยะเวลา 3 นาทีนะครับ เพื่อมาดูกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ เมื่อครบ 3 นาทีแล้วนะครับ เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับผม โดยเราจะเริ่มจากพลาสติกใสนะครับ ไม่มีการดูดซับน้ำนะครับ เศษผ้าขาวมีการดูดซับน้ำได้ดีนะครับ กระดาษชำระดูดซับน้ำได้ดีครับ กระดาษหนังสือพิมพ์มีการดูดซับน้ำได้ครับ แล้วก็ไม้ไอศครีมดูดซับน้ำได้ครับ และนี่คือภาพนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการบันทึกผลลงในตารางหน้าที่ 72 ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ